สวัสดีครับเพื่อนๆ เอิ่มวันนี้เนี่ยน้องพองั้นเอิ่มต้มต้มเห็ดอยู่นะครับ นี่นะครับ อันอันอันนี้มันคือเห็ดขมนะครับ น้องพอเก็บมากับแม่เมื่อเช้านะครับ แล้วที่เห็นอยู่นี่ก็คือใบมะขามนะครับ เออเอิมเพราะว่าเห็ดชนิดนี้มันขม ถ้าหากว่าใส่ใบมะขามเนี่ยเออมันจะหวานนะครับท่านผู้ชม
มันจะลดความขมลงครับ
มันจะลดความขมลงด้วยนะครับ
น้องพอ
เอิมแล้วอีกอย่างเนี่ยเรางั้นเอิมใช้เรางั้นเอิมต้มต้มมาต้มมาต้มมาเรื่อยๆแล้วครับ
ครับ มาต้มในสวน แล้วก็ระหว่างที่ต้มน้องพอก็กินเงาะ เก็บเงาะกินไปด้วย
ใช่ครับสวนน้องพอมีเงาะด้วย และแถมสวนน้องพอมีแตงโมกับทุเรียนด้วยนะครับ
นี่ค่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม
อ่า เป็นไงครับ
อืมดีดีนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่าตอนนี้เห็ดเนี่ยมันมันน่าจะใกล้จะสุกแล้วครับ
มันสุกแล้ว แต่ว่าต้มให้น้ำเหลือน้อย แล้วเราก็เทน้ำ แล้วก็ต้มใหม่อีกรอบนึง
ใช่ครับอืมน้ำมันน้อยแล้วก็เทแล้วก็ต้มใหม่ได้ครับ
เป็นยังไงไปเก็บเห็ดมาเป็นยังไงน้องพอ
น้องพอน้องพอดีใจมากน้องพอได้เล่นน้องพอได้เล่นด้วยและเมื่อเช้าเนี่ยน้องพองั้นเอิ่มเจอเจอเห็ดอ้วนนะครับท่านผู้ชม
เห็ดดอกใหญ่
ที่มันอ้วนนะครับ
ครับ พอใส่ใบมะขามไป มันก็จะทำให้สีขาวขาวสวยๆ อวบๆด้วย
ใช่ครับเห็ดชนิดนี้เนี่ยเป็นสีเอิ่มม่วงใช่ครับ
ม่วงม่วงใช่ไหมครับ สีม่วงครับ น้องพอเก็บเมื่อเช้าเอาละครับ เดี๋ยวรินน้ำทิ้งนะครับ
เดี๋ยวริมน้ำทิ้งนะครับ
เอาปิดฝาแป๊บนึง อ่ะ ปิดรินน้ำ
ขอขอจบการนำเสนอแค่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
จะไปไหนครับ คนต้มจะไปเล่นอีก